สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เกมแล้ว 3 ข้อหาตำรวจทางหลวง บุกจับรถพ่วงบรรทุกของขวางเต็มถนน วิ่งไปไกล 500 กิโลเมตร เป็นอีกคลิปเหตุการณ์ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งเผยแพร่เหตุการณ์ ขณะใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมช่วงเนิน 491 ชุมพร ก่อนพบรถบรรทุกพ่วงบรรทุกสิ่งของในแนวขวางล้ำจากตัวรถทั้งซ้ายและขวา ด้านละประมาณ 2-3 เมตร ส่งผลให้ไม่มีรถคันไหนกล้าแซงไปได้ ขณะที่รถเก๋งบางคันที่ปรากฏในคลิปช่วงต้น ยังต้องวิ่งเข้าข้างทาง เพื่อหลบให้รถบรรทุกคันดังกล่าว สร้างความอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้เส้นทางที่ผ่านไปมา ส่วนชาวเน็ตที่ได้รับชมคลิปต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานา โดยส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่า เหตุใดรถบรรทุกจึงกล้าขนสิ่งของในลักษณะดังกล่าว เพราะถือว่าอันตรายมากๆ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตพบรถพ่วงทั้งสองคันมาจอดอยู่ในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ทำให้ทราบว่ารถพ่วงวิ่งแบบนี้ระยะทางไกลจากชุมพรมาถึงอำเภอสะเดา ระยะทางกว่า 500 กิโลเมตร สำหรับความคืบหน้าล่าสุด เพจตำรวจทางหลวง โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวว่า ได้รับข้อความส่งมาจากพลเมืองดีหลายท่าน ร้องเรียนเข้ามาเกี่ยวกับคลิปรถบรรทุกบรรทุกเหล็กแนวขวาง ขับรถบนถนนหลวงที่แชร์กันบนโลกออนไลน์ขณะนี้ ทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด ได้เร่งสืบหาตัวผู้กระทำความผิดจนพบแล้ว ขณะนี้นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรสะเดา เพื่อดำเนินคดีต่อไปแล้ว ในทางเราจะเป็นทุกอย่างให้คุณ ห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทาง ทำทุกอย่างด้วยสำนึกเพราะเราคือแฮชแท็กตำรวจทางหลวง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ